สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับสู่ MotorMotive ช่องที่จะพาคุณไปรู้จักกับโลกของยานยนต์รุ่นใหม่ๆทั้งรถจักรยานยนต์และรถยนต์ที่กำลังจะเปิดตัว รวมถึงเทคโนโลยีและดีไซน์ล้ำสมัยที่จะมาสร้างความตื่นเต้นให้กับสายความเร็ว วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับหนึ่งในสปอร์ตไบค์ที่หลายคนรอคอย Yamaha อาร์ สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งมาพร้อมการปรับโฉมใหม่ทั้งด้านดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีที่จะทำให้คุณหลงรักตั้งแต่แรกเห็น Yamaha อาร์ สาม เป็นรถสปอร์ตที่ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้ขับขี่ทั้งมือใหม่และมือโปร ด้วยคาแรคเตอร์ที่ขี่ง่ายน้ำหนักเบาและดีไซน์ที่ดุดันซึ่งในรุ่นปี สองพันยี่สิบหก นี้ Yamaha ได้ทำการปรับปรุงใหม่หอลายจุดเริ่มจากดีไซน์ภายนอกที่มีเส้นสายเฉียบคมมากขึ้น ได้แรงบันดาลใจจากกลุ่มพี่ในตระกูล R-Series อย่าง อาร์ เจ็ด และ อาร์ หนึ่ง โดยเฉพาะไฟหน้าแบบ แอล อี ดี Projector ที่ให้แสงสว่างชัดเจนพร้อมดีไซน์ที่ให้ความรู้สึกสปอร์ตและล้ำสมัย สีที่เราเห็นวันนี้คือโทนฟ้าขาวที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้ อาร์ สาม สองพันยี่สิบหก ดูโดดเด่นและหรูหราในเวลาเดียวกัน งานสีเคลือบเงาคุณภาพสูงช่วยให้รถดูแพงขึ้นมาก และในห้องโชว์รูมสุดหรูที่จัดแสดงนั้น ยิ่งทำให้ความสวยงามของตัวรถเด่นชัดขึ้นอย่างไม่มีที่ติ ด้านเครื่องยนต์ Yamaha อาร์ สาม สองพันยี่สิบหก ยังคงใช้เครื่องยนต์ สอง สูบเรียงขนาด สามร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี ระบายความร้อนด้วยน้ำแต่ได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อให้การตอบสนองคันเร่งดีขึ้น โดยกำลังสูงสุดอยู่ที่ประมาณ สี่สิบสอง แรงม้าที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อยห้าสิบ รอบต่อนาที และแรงบิดสูงสุดราว ยี่สิบเก้าจุดห้า นิวตันเมตรที่ เก้าพัน รอบต่อนาทีส่งกำลังผ่านเกียร์ หก สปีดพร้อมระบบ Assist and Slipper Clutch ที่ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์นุ่มนวลขึ้นและลดแรงกระชากเวลาลดเกียร์ ในเรื่องของเฟรมและระบบกันสะเทือน Yamaha ใช้เฟรมแบบ Diamond Frame ที่มีความแข็งแรงและน้ำหนักเบา ด้านหน้าใช้โช้คหัวกลับ Upside Down จาก เค วาย บี ขนาด สามสิบเจ็ด มิลลิเมตร ที่ช่วยให้การควบคุมแม่นยำขึ้นส่วนด้านหลังเป็นโช้คเดี่ยวโมโนช็อคที่ปรับพอดีโหลดได้ทำให้สามารถปรับให้เหมาะกับสไตล์การขี่หรือสภาพถนนได้อย่างง่ายดาย ระบบเบรกก็จัดเต็มโดยด้านหน้าเป็นดิสเบรกเดี่ยวขนาด สองร้อยเก้าสิบแปด มิลลิเมตร พร้อมคาลิเปอร์ สอง ลูกสูบและด้านหลังเป็นดิสเดี่ยวขนาด สองร้อยยี่สิบ มิลลิเมตร มาพร้อมระบบ เอ บี เอส ที่ทำงานทั้งล้อหน้าและหลังเพิ่มความมั่นใจในการหยุดรถแม้ในสภาพถนนลื่น นอกจากนี้ Yamaha อาร์ สาม สองพันยี่สิบหก ยังมาพร้อมหน้าจอแสดงผลแบบ ที เอฟ ที สีเต็มรูปแบบที่สามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชัน Yamaha Y Connect เพื่อดูข้อมูลการขี่การแจ้งเตือนและแม้กระทั่งเช็คสถานะของรถได้แบบเรียลไทม์ ฟีเจอร์นี้ช่วยให้ผู้ขับขี่รู้ สึกใกล้ชิดกับรถมากขึ้น และเป็นการยกระดับประสบการณ์การขี่ให้ทันสมัย ท่านั่งของ อาร์ สาม สองพันยี่สิบหก ถูกออกแบบให้สมดุลระหว่างความสปอร์ตและความสบาย แฮนด์จับต่ำแต่ไม่กดมากจนเกินไป ทำให้ขี่ในเมืองก็ไม่เมื่อย และในขณะเดียวกันก็สามารถก้มตัวเพื่อแหวกอากาศบนถนนโล่งได้อย่างเต็มที่ เบาะนั่งเป็นแบบสองตอนแยกผู้ขี่และผู้ซ้อนชัดเจนวัสดุหุ้มเบาะมีคุณภาพสูงให้สัมผัสที่กระชับ เมื่อได้ลองสตาร์ทเครื่องเสียงของ อาร์ สาม สองพันยี่สิบหก ให้โทนที่ดุดันและเร้าใจราวกับรถสปอร์ตตัวใหญ่ เสียงท่อถูกปรับให้มีคาแรคเตอร์เฉพาะ ให้ความรู้สึกตื่นเต้นตั้งแต่รอบต่ำจนถึงรอบสูง การเร่งแซงทำได้อย่างมั่นใจและระบบช่วงล่างก็ซับแรงกระแทกได้ดีเยี่ยมแม้จะขี่ผ่านถนนที่ไม่เรียบ สำหรับคนที่กำลังมองหารถสปอร์ตที่ขี่ง่าย น้ำหนักเบาแต่ก็ให้ความรู้สึกดุดัน Yamaha อาร์ สาม สองพันยี่สิบหก ถือว่าเป็นตัวเลือกที่ตอบโจทย์อย่างมาก เพราะนอกจากดีไซน์ที่โดดเด่นแล้ว ยังมีเทคโนโลยีครบครันและสมรรถนะที่ใช้งานได้จริงทั้งในเมืองและทางไกล ในมุมของราคานั้นแม้ Yamaha ยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าราคาจะอยู่ในช่วงที่ใกล้เคียงกับรุ่นก่อนหน้า อาจมีการปรับเพิ่มเล็กน้อยเนื่องจากการอัปเกรดอุปกรณ์และเทคโนโลยีใหม่ๆ แต่ก็ยังถือว่าคุ้มค่าสำหรับสิ่งที่คุณได้รับ ถ้าคุณเป็นคนที่ชอบการขี่แบบสปอร์ต แต่ไม่ต้องการความซับซ้อนและกำลังเครื่องที่แรงเกินไป อาร์ สาม สองพันยี่สิบหก จะทำให้คุณยิ้มทุกครั้งที่ขึ้นคล่อม มันเป็นรถที่สามารถเป็นเพื่อนคู่ใจในทุกเส้นทาง ไม่ว่าจะขี่เพื่อความสนุกในวันหยุด หรือใช้เดินทางในชีวิตประจำวัน และนี่ก็คือภาพรวมของ Yamaha อาร์ สาม รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถสปอร์ตที่ผสมผสานความสวยงาม ความสนุก และเทคโนโลยีได้อย่างลงตัว ถ้าคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม MotorMotive เพื่อไม่พลาดข้อมูลและรีวิวใหม่ๆจากเราแล้วพบกันในคลิปหน้าขอบคุณครับ